สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ห้าทุ่มครับเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดก็มีข่าว มาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังพร้อมกับ วิเคราะห์ ข่าวสารนี้ด้วยนะครับ ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์เรื่องนี้ครับ ยกระดับทักษะอสม สู่ผู้ช่วยสาธารณสุข ซึ่งวันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ที่เพจ Facebook กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขก็ได้โพสต์ข่าวนี้ บอกข้อความว่า รมวสทก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ยกระดับทักษะอสมสู่ผู้ช่วยสาธารณสุข หนึ่งหมื่น คนวางเป้า สี่ เดือน ครอบคลุมทุกตำบล สี่ เดือนก็คือในเดือนตุลาคม หกแปด พฤศจิกายน หกแปด ธันวาคม หกแปด และภายในไม่เกิน สามสิบ มกราคม สองห้าหกเก้า นี่แหละครับ สี่ เดือนนี่แหละครับ จะมีการยกระดับทักษะอสมทั่วประเทศ สู่ผู้ช่วยสาธารณสุข หนึ่งหมื่น คนนะครับ ใน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยถ้าไปดูแล้วก็ น่าจะ ครอบคลุมทุกตำบล แต่ว่าถ้าไปดู หนึ่งหมื่น คนนี่ ทุกตำบลนี่ก็น่าจะประมาณตำบลละประมาณ หนึ่งคนหรือเปล่า หรือรพสตละหนึ่งคนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะครับจากตัวเลขนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไป ส่วนที่พี่น้องอสมมีความสงสัย อยู่ว่า ยกระดับอสมสู่ผู้ช่วยสาธารณสุขนี่ มันมีหลักเกณฑ์ เงื่อนไขอะไรยังไง อันนี้ผิดส่วนที่พี่น้องอสมยังสงสัยอยู่นะครับมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรยังไง ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองพี่น้องอสมสงสัยก็คือเมื่อยกระดับทักษะ จน มีสถานะ ไม่ใช่อสมธรรมดาแล้วเป็นอสมผู้ช่วยสาธารณสุขนี่แหละ นะ หนึ่งหมื่นคนนี่แหละถามว่า มีส่วนใดที่เป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมไหมในส่วนกลุ่มนี้กลุ่มที่ถูกยกระดับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขนี่ หนึ่งหมื่นนี่หนึ่งหมื่นคนนี่ มี สิทธิมีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าค่าตอบแทนค่าบริการเพิ่มเติม มีให้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ พี่น้องอสมสงสัยอยากรู้อยากทราบเหมือนกัน แต่ว่าในระดับส่วนกลางก็คือในระดับกระทรวงสาธารณสุขในระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐมนตรี และ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขกรมที่เกี่ยวข้องกับอสม ก็ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ครับไม่ได้พูดเรื่องว่า ถ้ายกระดับพี่น้องอสมเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขแล้ว สวัสดิการจะดีกว่าคนที่ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหรือเปล่านะ แล้วก็ แล้วก็ ค่าบริการอะไรต่างๆจะเพิ่มไหมก็ ยังไม่มีการพูดถึงในประเด็นนี้นะครับในระดับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงนะครับก็มีเฉพาะพูดง่ายๆว่าตอนนี้มีเฉพาะงานมาให้อสม งานและหน้าที่ และส่งเสริมศักยภาพให้มีทักษะให้มีคุณสมบัติ เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขได้ เอา หนึ่งหมื่น คนทั่วประเทศจะให้ครอบคลุมทุกตำบลภายในสี่เดือน นับถึงสามสิบมกราคมหกเก้านะครับ แต่ว่าสิทธิประโยชน์ค่าบริการอะไรต่างๆไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงว่าจะเพิ่มให้ ก็พูดง่ายๆว่าเพิ่มงานแต่ไม่เพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เนื่องมาจากขณะนี้พี่น้องอสมเนี่ยทำงานตามหน้าที่เดิมที่มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่อย่างนั้นอยู่นี่ ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้ายกระดับขึ้นมาเป็น สู่การเป็นมีสถานะเป็นเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขนี่ ก็น่าจะมีเกียรติบัตรให้แค่ได้รับเกียรตินะครับก็จะต้องมีการฝึกอบรม ส่วนในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ก็คงจะมีข้อสั่งการจากระดับกระทรวง ไปยังทุก จังหวัดทั่วประเทศไวๆนี่แหละนะ ในในทุกจังหวัดทั่วประเทศที่เขาได้รับ เรื่องข้อสั่งการจากกระทรวงเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดในหนังสือแจ้งไป เสร็จแล้วสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแต่ละจังหวัดก็คงจะต้องปฏิบัติตามหนังสือสั่งการจากกระทรวงที่แจ้งไปจังหวัด เมื่อมีหนังสือสั่งการที่แจ้งไปจากจังหวัดนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระดับจังหวัดต่อไปก็คือ จะมีการฝึกอบรม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนโดยหลักการการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขเขาจะเป็นอย่างนี้ถ้ามีงานอะไรใหม่นี่ เขาก็จะ ประชุมชี้แจงให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เกี่ยวข้องในทุกหน่วยงานในจังหวัดนั้นทราบก่อนเช่นผู้รับผิดชอบงานอสมของโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลชุมชนก็อยู่ที่อำเภอนะครับซึ่งในโรงพยาบาลชุมชนนั้นก็จะมีอสมตำบลที่ตั้งของ ของโรงพยาบาลอำเภอเหมือนกันก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้รับผิดชอบงานอสมในอำเภอนั้นนี่ก็จะต้องเข้าประชุมที่จังหวัดนะครับ แล้วก็รพสตทุกรพสตที่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับงานอสมก็จะต้องเข้าประชุมรับทราบนโยบายที่จังหวัด จังหวัดสสจก็จะจัดการประชุมอะไรประมาณนี้อันนี้แนวทางมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนี่เจ้าที่สาธารณสุขแต่ละจังหวัด ก็จะได้ไปอบรมที่สสจเพื่อทราบหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขไอการยกระดับนี่สู่ผู้ช่วยสาธารณสุขมันมีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงนะครับเขาก็จะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกระดับให้ทราบก่อนไม่ว่าจะเป็นระดับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอระดับโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่รพสตก็ต้องไปประชุมกันที่จังหวัด เพื่อรับทราบแนวทางและนโยบาย ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนคัดเลือกอสม นะ คัดเลือกอสมไป อบรม อบรมยกระดับทักษะสู่ผู้ช่วยสาธารณสุขนี่หมื่นคนนี่ น่าจะเป็นประธานระดับตำบลก่อนนะครับ ประธานอสมระดับตำบล กลุ่มเหล่านี้ก็จะได้เข้ารับการฝึกอบรมยกระดับทักษะให้มีความรู้ความเข้าใจในในเนื้อหาสาระในส่วนที่เขาจะ ในส่วนในหลักสูตรที่เขาวางไว้ว่าคนที่จะเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขนี่คนจะยกระดับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขจะต้องมีความรู้ความสามารถด้านใดนะ ที่แน่ๆอยู่ในนั้นสิ่งที่อยู่ในนั้นมันจะมีเรื่องของ การตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ ซี ประมาณนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมเข้ามาในนั้น นะครับนอกจากเรื่องอื่นๆที่มีอยู่แล้วที่จะมีไว้ในหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อยกระดับทักษะอสมสู่การเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขมันจะมีหลายเรื่อง แต่เรื่องที่เท่าที่เราทราบมาก่อนล่วงหน้าตอนนี้เท่าที่เราศึกษาข้อมูลนะครับจะมีเรื่องการตรวจคัดกรอง กลุ่มเสี่ยง ที่มีความเสี่ยงที่จะมีไวรัสตับอักเสบซี เพราะว่าไวรัสตับอักเสบซีนี่ถ้าใครมีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายนี่ถ้าหากว่าไม่ได้รับการบำบัดรักษา ด้วยยารักษา ฆ่าเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับในในโอกาสต่อไปเพราะนั้นเพื่อประชาชนจะได้ปลอดภัยจากโรคตับแข็งมะเร็งตับเหล่านี้นะครับประชาชนกลุ่มที่เกิดก่อนพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย ก็ต้องได้รับการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบซี ฉะนั้นในเรื่องเนื้อหาสาระความรู้ของอสมสู่ผู้ช่วยสาธารณสุข หมื่นคนที่จะมีการยกระดับภายในสี่เดือนที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าไว้นี้ หนึ่งในเรื่องที่ควรรู้ก็คงจะมีเรื่องของ มะเร็งตับตับแข็งแล้วก็เรื่องของไวรัสตับอักเสบซีนี่แหละ มีมีความเป็นมาอย่างไร หากใครแต่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีอะไรประมาณนี้จะจะมีอาการอย่างไร จะพัฒนาไปเป็นโรคตับแข็งมะเร็งตับอะไรยังไงตรวจคัดกรองจะตรวจยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ หากว่าตรวจคัดกรองแล้วมี เป็นบวกด้วยด้วยเครื่องมือที่กระทรวงสาธารณสุขเอาให้นี่มันจะมีชุดตรวจให้ ถ้าตรวจแล้วเป็นบวกก็จะต้องส่งคน ที่มีความเสี่ยงเหล่านั้นมารพสตเพื่อ ส่งเพื่อมีใบส่งตัวหรือเปล่านะเมื่อก่อนนี้ไม่ใบมีใบส่งตัวนะ แต่ทุกวันนี้สามสิบบาทรักษารักษาทุกที่นี่เขาใช้ใบส่งตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลหรือเปล่าก็เราก็ไม่ได้ติดตามประเด็นนี้นะครับเพราะว่าเรื่องราวข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะไป ไปจากระดับตำบลเนี่ยไปโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยต้องมีใบส่งตัวจากรพสต นะครับอันนี้โครงการตรวจคัดกรอง ไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยถ้าหากว่า ตรวจด้วยชุดตรวจในระดับ ตำบลแล้วนี่ หมู่บ้านที่ตรวจให้กับคัดกรองกลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบวกผลเป็นบวกเนี่ย ก็น่าจะมีการส่งต่อไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจซ้ำอีกซึ่งการตรวจซ้ำที่ระดับโรงพยาบาลจะเป็นคนละแบบ ในแบบที่พี่น้องอสมหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่จะ ช่วยกันคัดกรองกลุ่มผู้เกิดก่อนพศสองห้าสามห้าเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นชุดตรวจสำเร็จรูปที่กระทรวงสาธารณสุขให้มานะครับ แต่ว่าถ้าตรวจแล้วผลเป็นบวกนี่ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลอำเภอนี่ ก็จะเป็นลักษณะการตรวจอีกคนละแบบ ซึ่งการตรวจที่โรงพยาบาลอำเภอน่าจะเป็นการเจาะเลือดตรวจอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าตรวจในระดับชุมชน หมู่บ้านตำบลนี่น่าจะเป็นชุดตรวจสำเร็จรูปที่กระทรวงสาธารณสุขส่งไปยังรพสตต่างๆแล้วคนที่จะมีส่วน มีความรู้ความเข้าใจในการตรวจคัดกรองวิธีทำเป็นนี่อสมนะก็น่าจะได้ได้รับการอบรมทักษะเรื่องนี้ ซึ่งการอบรมทักษะเรื่องนี้เขาบอกว่าสี่ สี่เดือนนี่ครอบคลุมหมื่นคนนี่ ก็น่าจะเป็นประธานอสมระดับตำบลก่อนนะครับ และในโอกาสต่อไปในหนึ่งปีข้างหน้านี้นี่ปีสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ยก็จึงจะขยายไป ระดับหมู่บ้านต่อไป ส่วนระดับ น่าจะเป็นประธานตำบล อบรมก่อนนะครับหมื่นคนถูกยกระดับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขก่อนอันนี้ก็เป็น เรื่องราวคร่าวๆที่ มีการเผยแพร่ ทางเพจกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ แล้วเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้มาได้บางส่วนส่วนในรายละเอียด เนื้อหาสาระในการฝึกอบรมให้เป็น ผู้ที่มีทักษะ สมควร ยกระดับสู่ผู้ช่วยสาธารณสุขนั้น จะมีเรื่องราว วิชาการอะไรที่จะอบรมให้อสมนั้นก็จะเป็นส่วนของจังหวัดชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ต่อไปและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะมาคัดเลือกอสมเข้าอบรม ก็จะมีการจัดอบรมหลักสูตรในทุกจังหวัดต่อไปหลักสูตรยกระดับอสมสู่ผู้ช่วยสาธารณสุขนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่มาพูดมาคุยและเป็นข่าวมาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องอสมเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ มีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่กว่านี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำครับสำหรับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ